นี่หลวงพ่อไม่ได้พูดเอง พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นจุดตั้งต้น ที่จะเอาชนะกิเลส กิเลสตัวสำคัญคือความโง่ของเรานั่นแหละความไม่รู้ความจริง ของชีวิตของโลกของจักรวาล เรา รู้สึกตัวนะ อย่าใจลอยสิ่งที่เป็นศัตรูกับความรู้สึกตัวมีสองอย่าง อันที่หนึ่งรู้ลืมตัว รู้จักลืมตัวไหม อันที่สองบังคับตัวเอง บังคับตัวเองมันก็ไม่ใช่เรียนรู้ ร่างกายจิตใจตามความเป็นจริง เราไปบังคับมันผิดธรรมชาติธรรมดา นะ ลืมตัวเอง ก็ไม่ได้เรียนรู้ความจริงของกายของใจ ไม่ได้เรียนรู้ตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นศัตรูสำคัญนะ ของความรู้สึกตัวที่เราจะใช้เรียนรู้ตัวเองเนี่ย ก็คือการลืมตัว กับการบังคับตัวเอง มีสองอย่างเท่านั้นแหละ นะ นี้ทำยังไงเราจะไม่ลืมตัวทำไงเราจะไม่บังคับตัวเอง ทำไม่ได้ จิตนั้นมีธรรมชาติไหลไปตามความเคยชิน จิตของคนและสัตว์ทั้งหลายมีธรรมชาติหลง ลืมตัวเองไม่ค่อยสนใจตัวเอง คนและสัตว์ทั้งหลายกระทั่งเทวดานะ สิ่งที่เขารักที่สุดก็คือตัวเอง แต่ละเลยที่จะเรียนรู้ตัวเองมากที่สุดสนใจที่จะเรียนรู้สิ่งอื่นเรียนรู้คนอื่น ละเลยที่จะเรียนรู้ตัวเอง นะเรามาปรับทัศนคติของเรา คอยรู้สึกตัวไว้ สิ่งที่จะช่วยให้เรารู้สึกตัวได้ดีก็คือวิหารธรรม เราต้องมีบ้านวิหารก็คือบ้าน มีบ้านให้จิตใจของเราอยู่ นะพระพุทธเจ้าท่านเลือกไว้ให้แล้วนะ วิหารธรรมทั้งหลายเนี่ยไปดูเอา อยู่ในเรื่องของสติปัฏฐาน ท่านให้ใช้กายเป็นวิหารธรรมแล้วก็แยกแยะออกไปได้หลายแบบ ตามความสามารถ อย่างถ้าเราทรงฌานทรงอะไรอย่างเงี้ยนะ เราใช้ธาตุกรรมฐาน เรารู้ธาตุเลย เราไม่ใช่รู้แขนรู้ขารู้มือรู้เท้า แต่เรารู้ธาตุดินน้ำไฟลม นะอย่างในผมหนึ่งเส้นเนี่ย มีธาตุดินน้ำไฟลมนะ มีธาตุทั้งสี่อยู่ด้วยกันเลยบรรจุอยู่ในอากาศธาตุ เนี่ยการเรียนอย่างนี้ยากเกินไป นะต้องทรงฌานถึงจะเรียนได้ ถ้าพวกเราอย่างพวกเราเนี้ยจิตใจพื้นพื้น บุญบารมีไม่ได้แก่กล้ามากนะ เรียนรู้กายอย่างง่ายๆร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกเนี่ย เราอาศัยลมหายใจเป็นวิหารธรรม หายใจไปแล้วพอจิตมันลืมตัวเอง มันก็ลืมการหายใจนะ หรือว่ามันบังคับตัวเองก็มันไปเพ่งจ้องการหายใจใจก็จะอึดอัดขึ้นมา ถ้าไม่ชอบการหายใจ นะมันละเอียดเกินไป ก็มาทำกรรมฐานที่หยาบ กรรมฐานหยาบก็คือการยืนเดินนั่งนอน ยืนอยู่ก็รู้สึกตัวเดินอยู่ก็รู้สึกตัวนั่งอยู่ก็รู้สึกตัว นอนอยู่ก็รู้สึกตัว เราสั่งให้รู้สึกไม่ได้ เราก็รู้สึกร่างกายนะ แล้วเราก็สังเกตที่ใจเรา ใจเราบางทีเรารู้กายอยู่ดีๆร่างกายมันนั่งเงี้ย ใจมันหนีไปคิดเรื่องอื่น นี่มันก็จะลืมร่างกายที่นั่งอยู่ มันขาดสตินะ ถ้าเราเคยรู้สึกเวลานั่งเรารู้สึกตัวบ่อยๆเวลาเดินเวลายืนรู้สึกตัวเวลานอนรู้สึกตัวเรื่อยๆพอจิตใจเราลืมร่างกายมันจะนึกได้เร็ว มันจะหลงไม่ยาวนะเพราะฉะนั้นการที่เรามีวิหารธรรมเนี่ยไม่ใช่เพื่อไม่ให้หลง แต่เพื่อหลงไม่ยาว นะถ้าไม่ให้หลงเลยมีวิธีเดียวคือนั่งเพ่งซึ่งเป็นความสุดโต่งอีกข้างหนึ่งที่ใช้ไม่ได้คือการบังคับกายบังคับใจ อย่างจิตเรานี่มีธรรมชาติไหลไปตามความเคยชิน เราเคยชินที่จะหลง เราจะมาบังคับจิตไม่ให้หลงให้จ้องนิ่งอยู่ในอารมณ์มันเดียวอย่างเงี้ย เราก็จะไม่เห็นความจริงของจิต นะ งั้นถ้าเราจะเราใจลอยเราลืมอารมณ์กรรมฐานของเราไป นะเราก็ขาดสติเราก็เรียนรู้กายรู้ใจไม่ได้ ถ้าเรามาถลำลงมาเพ่งมาจ้อง อารมณ์กรรมฐานอย่างมาเพ่งร่างกายเงี้ย เราก็ไม่รู้ความจริงของร่างกาย นะไม่รู้ความจริงของจิตใจ งั้นต้องทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะ แล้วคอยรู้ทันความเปลี่ยนแปลงของจิตใจ อย่างเราทำกรรมฐานพุทโธพุทโธ หรือเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกนะหันซ้ายหันขวารู้สึกอะไรเงี้ย แล้วพอเราใจลอยมันลืม อารมณ์กรรมฐานของเรา มันจะลืมไม่นานถ้าเราเคยฝึกรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกเงี้ย มันลืมไปเดี๋ยวเดียวนะพอร่างกายขยับนะรู้สึกเลยมันรู้สึกเองสติเกิดเอง สติเกิดจากจิตจำสภาวะได้แม่น จิตจำสภาวะได้แม่นเพราะเห็นสภาวะบ่อยๆนะ เมื่อเรารู้สึกในอารมณ์กรรมฐานของเราบ่อยๆ แล้วรู้ทันจิตของเราบ่อยๆ นะแล้วสติของเรามันจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะ สติเป็นตัวรู้ทันว่ามีอะไรเกิดขึ้นเป็นเครื่องระลึก เป็นตัวระลึกได้สติคือความระลึกได้ อันแรกระลึกได้ถึงความมีอยู่ของกายของใจอันที่สองระลึกได้ ถึงความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของกายของใจนี่สติทำหน้าที่ระลึก ปัญญาเป็นตัวเข้าใจความเป็นจริง สติเป็นตัวระลึกได้ปัญญาเป็นตัวเข้าใจนะ สัมปชัญญะเป็นความรู้สึกตัว สัมปชัญญะก็เป็นปัญญาขั้นต้น เวลา เราปฏิบัตินะธรรมะที่มีอุปการะมากคือสติสัมปชัญญะ สัมปชัญญะคือเรารู้ตัวเอง ว่าเราควรจะทำกรรมฐานอะไรแล้วเราก็ไม่หลงไม่ลืมการทำกรรมฐานนั้น ไม่ปล่อยจิตล่องลอยไป ไม่ไปนั่งเพ่งจ้องบังคับตัวเองไว้อย่างนี้เรียกว่าเรามีสัมปชัญญะที่ดี นะ มีความรู้สึกตัว มีสติมีความรู้สึกตัว ทำมากๆสมาธิมันจะเกิด จิตจะทรงสมาธิขึ้นมา งั้นเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะ ถ้าจิตเราทิ้งอารมณ์กรรมฐานรู้ทัน จิตถลำไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานรู้ทัน รู้บ่อยๆทุกครั้งที่รู้ ก็เรียกว่ามีสัมมาสติสัมมาสติคือสติที่รู้รูปธรรมนามธรรม สัมมาสติก็คือสติปัฏฐานนะ สติมีเยอะแยะนะสติอย่างเราเห็นพระเราอยากใส่บาตรอะไรเงี้ย อันนี้จิตเป็นกุศลจิตที่เป็นกุศลทุกดวงมีสติแต่ไม่ใช่สติปัฏฐาน สติปัฏฐานคือสติรู้กายรู้ใจ สัมมาสตินะพระพุทธเจ้าอธิบายคำว่าสัมมาสติด้วยสติปัฏฐานสี่ นะ เพราะฉะนั้นเราทิ้งการทำสติปัฏฐานไม่ได้ ถ้าทิ้งการทำสติปัฏฐานสี่นะเราก็จะไม่มีสติ เมื่อไม่มีสติมันก็จะไม่มีสมาธิ เมื่อไม่มีสมาธิก็ไม่มีปัญญาที่จะเห็นความจริง ของชีวิตของรูปนามกายใจ นะเพราะเป้าหมายเราต้องการสัมมาทิฏฐิคือความรู้ถูกเข้าใจถูก งั้นเราภาวนานะ ถึงขีดสุดแล้ว สิ่งที่เราได้มาคือสัมมาทิฏฐิสิ่งที่เราหมดไปคือมิจฉาทิฏฐิเท่านั้นเอง แต่ถ้าเรามีสัมมาทิฏฐิแล้วคราวนี้เรารู้ความจริงของชีวิตของโลก อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเรารู้เลยนี่มันธรรมดา คนมันทำสงครามกันเราก็รู้นี่มันธรรมดา ลูกเราดื้อไม่เชื่อฟังคำสั่งของเรา เราก็รู้นี่ธรรมดา สามีนอกใจ เราก็รู้นี่ธรรมดา นะ มันธรรมดาไปหมดเลย เราแก่เราก็รู้นี่คือธรรมดา เราเจ็บเราก็รู้นี่คือธรรมดาเราตายเราก็รู้นี่คือธรรมดา เราประสบกับอารมณ์ที่ชอบใจเราก็รู้ว่านี่คือธรรมดา ประสบอารมณ์ที่ไม่ชอบใจนี่ก็ธรรมดา เราพลัดพรากจากสิ่งที่รักอันนี้ก็ธรรมดา เราประสบกับสิ่งที่ไม่รักอันนี้ก็ธรรมดา เราไม่สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ใช่หวังอะไรก็ได้ทุกอย่างอันนี้ก็เรื่องธรรมดา งั้นสิ่งที่เราจะได้มานะคือเราได้สัมมาทิฏฐิ เรารู้ความเป็นธรรมดาของกายของใจของโลกของชีวิต คำว่าธรรมดานั่นแหละคือคำว่าธรรมะ เมื่อไรใจยอมรับธรรมดาได้คือใจเห็นธรรมะแล้ว ที่ว่ามีดวงตาเห็นธรรมมีดวงตาเห็นธรรมนะ คือมีดวงตาเห็นธรรมดา ว่าสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปทั้งสิ้น นะที่พระโสดาบันท่านได้ธรรมะมีดวงตาเห็นธรรมเห็นอะไรอ่ะ เห็นธรรมดาว่าสิ่งทั้งหลายเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วย่อมดับไปเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นธรรมะไม่ใช่ของประหลาดนะ ธรรมะคือธรรมดาแต่พวกเราต่างหากล่ะที่ปฏิเสธธรรมดาเราถึงได้เวียนว่ายตายเกิดจมอยู่ในกองทุกข์ไม่เลิก งั้นที่เรามาหัดวิปัสสนากรรมฐานนะ เบื้องต้นรักษาศีลเพื่อให้กายวาจาอยู่ในระเบียบเรียบร้อยเราจะเอื้อให้การรักษาจิตให้มีสมาธิจิตใจสงบเรียบร้อยมันทำง่าย นะพอจิตใจเราสงบเรียบร้อยแล้วเนี่ยการเจริญสติเจริญปัญญาไม่ใช่เรื่องยากแล้ว นะ มีศีลมีสมาธิ เราก็จะมาเจริญปัญญา สมาธิเราต้องทำให้ถูกนะสมาธิที่ถูกต้องเรียกว่าสัมมาสมาธิ สติที่ถูกต้องเรียกว่าสัมมาสติสัมมาสติคือสติปัฏฐาน สัมมาสมาธิคือความตั้งมั่นของจิตไม่ใช่ความสงบนะ เรามั่วชอบแปลสมาธิว่าสงบสมาธิคือความตั้งมั่นของจิต เมื่อเราอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายจิตเราก็ตั้งมั่นได้ นะไม่จำเป็นต้องอยู่ในถ้ำคนเดียวไม่รู้เหนือรู้ใต้เราบอกว่าสงบเพราะอย่างนั้นง่ายเกินไป นะสมาธิชาวพุทธเราเนี่ยนะอยู่ในโลกที่กำลังวุ่นวายกำลังยิงกันโครมคราม จิตเรายังตั้งมั่นได้เลย นะ เนี่ยต้องฝึกเรื่อยๆนะ หลวงพ่อสอนสิ่งเหล่านี้มากมายไปทบทวนเอา เราจะฟังวันเดียวให้รู้เรื่องเนี่ยมันเกิน เกินที่เราจะฟังเราไม่ใช่ พระพาหิยะนะฟังเทศทีเดียวสองสามประโยคก็บรรลุพระอรหันต์นะ บารมีเราไม่อย่างนั้นไม่ถึงขนาดนั้นเราก็ต้องอดทนสะสมไป รักษาศีลห้าทุกวันแบ่งเวลาทำในรูปแบบ ทำในรูปแบบก็คือมีวิหารธรรมอันหนึ่งที่เหมาะกับตัวเอง คล้ายๆเราจะปลูกบ้านนะ เราก็ต้องปลูกบ้านที่พอดีกับตัวเราเอง นะบางคนโลภมาก มีรายได้เดือนละหมื่นบาท ปลูกคฤหาสน์ ยี่สิบล้านอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็โดนเขายึดบ้าน นะ งั้นเราก็สร้างบ้านที่พอดีกับตัวเรา อย่างหลวงพ่อนะตอนที่เจริญปัญญาเนี่ยบ้านที่พอดีกับหลวงพ่อคือจิตตานุปัสสนาและเวทนานุปัสสนา นี่บ้านของพวกเราส่วนใหญ่สมาธิเราไม่พอเนี่ย บ้านที่เหมาะกับพอดีกับตัวเรานะ คือกายนะ กายานุปัสสนา มันเป็นกรรมฐานที่ง่ายที่สุดแล้ว คล้ายๆว่าตอนนี้ เรายังไม่ใช่เศรษฐีในธรรมะ เรายังไม่ได้มีอริยทรัพย์มาก เรายังเป็นผู้ยากจนในธรรมะอยู่ เราก็สร้างบ้านที่พอดีกับตัวเราเองนะบ้านตัวนี้ก็ใช้กายนี่แหละ นะถ้าใช้ธรรมานุปัสสนาเนี่ยคือ บ้านระดับพระราชวังนะ ถ้าตอนนี้เงินเดือน แปดพันแล้วจะสร้างบ้านพระราชวังอะไรนี่ เป็นหนี้ตายเลย ทำไม่สำเร็จหรอก รู้สึกกายนะ แล้วรู้สึก ถ้ารู้สึกอานาปานสติอันนี้ละเอียดเกินไป รู้อิริยาบถสี่หยาบเกินไปอย่างนั่งนี่นั่งนานนะ นั่งไปเนี่ยหลงไปห้าพันครั้งแล้วนะ ที่ไม่เร็วไปไม่ช้าไปนะคือ การรู้ความเคลื่อนไหว ร่างกายเรานะเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆแหละนะ เนี่ยขยับซ้ายขยับขวานะคอยรู้สึกไป อันนี้ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไป พอดีพอดีที่เราจะทำได้ นะนี่เรียกว่าเราสร้างบ้านพอดีกับตัว เราฝึกนะ ขยับแล้วรู้สึกเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกไปทำงานบ้านกวาดบ้าน กวาดบ้านแล้วรู้สึกอะไรเงี้ย เมื่อก่อนตอนหลวงพ่อบวชครั้งแรกที่วัดชลประทานนะหลวงพ่อเห็นพระพุทธเฒ่าองค์หนึ่ง ตื่นเช้าฉันข้าวเสร็จนะ กวาดวัด ถือไม้กวาดสองอันนะกวาดวัดหัววัดไปท้ายวัดท้ายวัดกลับมาหน้าวัดเนี่ยกวาดทั้งวันเลย เรามันโง่ เราเห็นท่านกวาดทั้งวันเราก็สงสารท่านนะไปบอกหลวงพ่อ ไปนั่งสมาธิกันก่อนเดี๋ยวผมมาช่วยกวาดเอง ท่านก็ยิ้มยิ้มท่านบอกว่าคุณบวชไม่นานคุณไปนั่งไป ผมกวาดเอง ภาวนาเป็นแล้วถึงรู้นะท่านเจริญสติทั้งวันเลยนะ ด้วยการกวาดวัดนะกวาดไปกวาดมากวาดอยู่นั่นน่ะ นะ ร่างกายเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกเรามันโง่เองอะ กว่าจะเข้าใจท่านนะ จะไปกราบท่านท่านก็ไม่อยู่แล้วสิ้นไปแล้วเนี่ย งั้นพวกเราเคลื่อนไหวไว้นะไปทำงานที่ใช้ร่างกายนะดี เคลื่อนไหวไปรู้สึกไปนะ ไม่ลืมร่างกายแล้วก็ไม่เพ่งจ้องร่างกาย เรียนรู้ธรรมดาของร่างกาย เข้าใจธรรมดานะของกายของใจก็คือเข้าใจธรรมะนั่นแหละ สิ่งที่เราเสียไปก็คือมิจฉาทิฏฐิ เราเห็นว่าไอ้กายนี้ใจนี้คือตัวเรา นะเป็นของเที่ยงเป็นสุขเป็นตัวเรา แล้วภาวนาถูกสิ่งที่เราเสียไปคือมิจฉาทิฏฐิสิ่งที่ได้มาคือสัมมาทิฏฐิ รู้ถูกเข้าใจถูก